ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมพร้อมหรือยังฮะพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้น้องปักบ้วยนะาปักย ไปบ้างวันนี้ดสภา่ว่าวันนี้เป็นไงบ้างมาไปบีแล้วไอ้ยู่คืออะไรเนยไอ้นี่คือเึ้ได้แล้าวไอ้นี่นะแต่ได้หรอได้ได้ได้แล้วเอายต่ออ่ะอครับฮ้ยได้แล้วมันเข้าแล้วแต่มันไปไม่สุด่ะ มาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่วาวาเามันไม่เข้าอ่ะ แน้องบอสของเราดูท่าจะไม่ถนัดสนเข็มเลยนะครับเนี่ยและตอนนี้ทีมสีชมพูโยนลูกโป่งน้ำนำํานําไปแล้วหลายลูกเห็นทีทีมสีฟ้าต้องเปลี่ยนตัวคนสนเข็มใหม่มันลงสนามสู้ศึกครั้งนี้แล้วล่ะครับ วันนี้สีฟ้าน่าจะไม่ได้มากับดวงจริงๆครับสนเข็มก็ยากแล้วโยนลูกโป่งน้ำลูกแรกยังแตกอีกเอาเป็นว่าเรามาสวดมนต์เอาใจช่วยให้ทีมสีฟ้ากันนะครับัน้กาารรร ี่วนเขมเก่งมากเลยเพราะว่าผมชอบทำงานบ้างนเห็นไักแส่กินรู้เลยชนะผมบอกแล้วผมเป็นไม่บ้างไม่เรือนรู้ได้ไงว่อชนะเพราะว่าเราแบบลูกที่ประมันจะสิบแล้วอะเขายังสนอยูมเลยมันไม่เข้าอะ ททัลงไไปปนเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมถึงเทขนาดไหนเกิดอุบัติเหตุที่ไหนก่อเกิดอะไรขึ้นกันเลยครับมันแตกปลายครับมันแตกปลายเหรอไอได้ได้มันแยกออกจากกันแล้วคอผมจะเลียปุ๊บกล้วยมันก็ติดได้ผมก็เอาอะไรวะมันเป็นยังไงบ้างน้องบอสมันติดกล้วยครับติดติดติดกล้วยครับ เรามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเกมนี้ผู้ชนะอยู่แล้วมาถึงว่าสีฟ้าเหรอเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใครจะชนะโอ้ไม่ต้อง้นแล้วมั้งเราจะมีสองเกม ดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้คอนเสิร์ตและทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดี